ลัคนาราศีกุม รู้ไหม มีบางเรื่องช่วงนี้คิดได้แต่ห้ามพูด เพราะดาวพุธย้าย สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลาดครั้งเดียว แก้ยาก เพราะในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวพุธย้ายสำหรับลัคนาราศีกุม ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะและมรณะ เมื่อมีการย้ายตำแหน่งจะกระทบโดยตรงกับ ความคิด การสื่อสาร เอกสาร สัญญา ความลับและเรื่องที่ไม่ควรเปิดเผย ช่วงนี้ลัคนาราศีกุมจะคิดไว วิเคราะห์เก่ง แต่ใจร้อน สิ่งที่คิดถูก แต่พูดผิดเวลา อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่โดยไม่รู้ตัว วางตัว สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษ คำพูดหลุด เรื่องลับถูกเปิดเผย พูดตรงเกินไป จนเสียมิตร เสียงาน เอกสารผิดพลาด การสื่อสารคลาดคนเคลื่อน ความเครียดสะสม คิดมาก นอนไม่หลับ แสงดีของดาวพุธย้ายครั้งนี้ ถ้าใช้พลังให้ถูกทาง จะเด่นเรื่องงานวิเคราะห์ งานเบื้องหลัง งานออนไลน์ การวางแผนระยะยาว การตัดสินใจเรื่องสำคัญแบบรอบคอบ ปิดจ็อบเก่า เคลียร์ปัญหาที่ค้างคา คำแนะนำตามหลักโหราศาสตร์ไทย คิดก่อนพูดอย่างน้อยหนึ่งลมหายใจ งดถกเถียง งดตอบโต้ทันที ตรวจเอกสารทุกบรรทัดก่อนเซ็น ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือ ปากกา หรือการให้ความรู้ ลัคนาราศีกุม ช่วงนี้ไม่ใช่ดวงเงียบ แต่เป็นดวงต้องระวังคำพูด ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องใหญ่ในชีวิต เพื่ออัปเดตดวงก่อนใคร และใช้ดวงให้เป็นพลังในชีวิต และวางแผนการใช้ชีวิตให้คุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และฟังคลิปเต็มดูดวงรายสัปดาห์ ที่ช่อง YouTube แอทลัคนาสายแข็ง ขอบคุณค่ะ